สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเข้าใช้งาน Google Meet EP สอง กันนะคะ หลังจากที่ท่านล็อกอินเข้าหน้าเว็บ Google เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกไปที่ Application Shortcut ที่มุมบนขวามือ เลือกไอคอน Meet โดยท่านสามารถเข้าร่วมการประชุมได้ สาม วิธีดังนี้ วิธีแรก การเข้าร่วมการประชุมด้วยการเริ่มการประชุมใหม่ หรือ Start a new meeting ให้ท่านเลือกไปที่ New Meeting จากนั้นกด Start an Instant Meeting หรือเริ่มการประชุมทันที โดยวิธีนี้ท่านจะกลายเป็นผู้สร้างห้องในการประชุมครั้งนี้ค่ะ โดยท่านสามารถเลือกที่จะเปิด ปิดกล้องและไมโครโฟนได้ที่ปุ่มด้านล่างค่ะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเชิญชวนผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาในห้องประชุมครั้งนี้ได้โดยการกดเพิ่มคนอื่นๆ แล้วจากนั้นทำการใส่อีเมลที่ได้ทำการล็อกอินไว้แล้ว เพื่อเชิญท่านอื่นที่เกี่ยวข้องเข้ามาในการประชุมครั้งนี้ค่ะ สำหรับวิธีที่สอง เป็นการเข้าร่วมประชุมด้วย Meeting Code ใช้สำหรับกรณีที่ต้องการเข้าร่วมการประชุมของผู้อื่น ผ่านโค้ดอักษร สิบ หลัก ซึ่งโค้ดทั้ง สิบ หลักนั้น ท่านสามารถดูได้จากเมนู Meeting Details และจะมีอักษรภาษาอังกฤษ สิบ หลักด้านหลังเครื่องหมายทับ โดยท่านสามารถใส่โค้ดทั้ง สิบ หลัก โดยไม่ต้องเว้นวรรค จากนั้นกดปุ่ม Join และวิธีสุดท้ายคือการเข้าร่วมการประชุมด้วย Conference Link ใช้สำหรับเชิญบุคคลทั้งภายในและภายนอกองค์กร ให้เข้ามาร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยท่านสามารถเลือก Copy Link ตรงนี้ กดคลิกเพื่อเป็นการ Copy จากนั้นให้ท่านส่งลิงก์ให้ผู้ที่ท่านต้องการให้เข้าร่วมผ่านช่องทางที่ท่านสะดวก โดยผู้ที่ได้รับลิงก์สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นั้นและกด Ask to join การประชุมครั้งนี้ เมื่อมีผู้อนุมัติการขอเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ก็จะถือว่าเป็นอันสำเร็จค่ะ